กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิว Lucky Draw ใหม่ในอีเวนต์ทีม Halloween เอาละเราก็มาดูกว่าผมว่า Halloween ปีนี้ skin ปืนแต่ละแบบรวมถึงการเปิดเนี่ยจะเป็นแบบไหนแล้วก็น่าใช้งานมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยปีนี้ผมเรียกได้ว่าพิเศษมากๆเลยนอกจากที่จริงจะมี skin Halloween เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 2 กระบอกแล้ว ยังมีกิจกรรมผมแจกตั๋วให้เพื่อนๆสามารถไปลุ้นเปิดกันได้แบบฟรีๆเลย โดยสำหรับเจ้าตั๋วเหล่านี้เพื่อนๆก็จะได้รับจากกิจกรรมครับผมที่เป็นซีรีส์ Halloween ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปกดไลค์อันนี้ก็จะได้ตั๋วอยู่ที่ประมาณ 300 ใบผมก็คือเปิดฟรีได้ 3 รอบนะโดยสำหรับตัว item ครับผมตั๋วเนี่ยก็จะส่งเข้าสู่ช่องจดหมายก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยผมสำหรับสายฟรีผมอันนี้ก็คืออย่างแรก และกิจกรรมสายฟรีเฮในส่วนที่2ผมกับกิจกรรม login ระยะเวลา 10 วันต่อจากนี้ก็จะมีในส่วนของตั๋วแจกให้เพิ่มอีก 1,000 ใบผมเท่ากับเพื่อนๆสายฟรีสามารถเปิดเพิ่มได้อีก 10 ครั้งโดยประมาณการถ้าพี่ลิงจำไม่ผิดนะผมถ้าเกิดว่าจะได้ตั๋วเนี่ย 1,300 ใบด้วยกันสำหรับคนที่กิจกรรมครบหมดทุกอย่างสำหรับสายฟรีนะแล้วก็จะมี skin ที่เป็นไทย 25 skin ซีรีส์ Halloween แจกให้แบบฟรีๆด้วยนะสำหรับคนที่ทำกิจกรรมครบ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนผมที่เคยมี skin Halloween ในซีรีส์เก่าแล้วอย่างเช่นตัว AK47 ฟักทองกับอีกตัวหนึ่งก็ผมเป็น M4 Jester เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของตัวคูปอง Halloween นะผมกระบอกละ 1,000 ไปเลยแบบฟรีๆสำหรับคนที่แบบสายเติมเปิดก่อนหน้านั้นนะผมก็มีของแถมแจกเพิ่มให้นั่นเองนะก็2กระบอกก็ 2,000 คูปองแบบฟรีๆโดยสำหรับใน Lucky Draw นี้ผมเพื่อนๆสามารถเลือกปืนที่เพิ่มโอกาส rate drop สูงพิเศษได้ 1 กระบอกครับผมซึ่งถ้าออกมันก็จะออกเป็นกระบอกนั้นนั่นเองครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามีคูปองก่อนหน้านี้แล้วสามารถมาเปิดฟรีได้โดยการเปิด 1 ครั้งจะใช้อยู่ที่ 100 คูปองถ้าเกิดว่า confirm แล้วสายฟรีครับผมเปิดได้สูงสุดแบบฟรีๆเลยนะ 13 ครั้งด้วยกันนะผมใน Lucky Draw ตัวนี้นะ โดยสำหรับเรื่องของ rate การออกเนี่ยก็หลังจากที่ได้ไปแอบแวบไปดูในเพจกลุ่มหลักแล้วผมก็ปรากฏว่าโอ้โหคนกดได้เนี่ย บ่อยมากเลยนะโดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นสายฟรีทั้งหลายผมก็คือกดไม่กี่ครั้งก็ออกกันแล้วผมแต่ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเกิดคนมันจะออกประมาณกดไม่เกิน 10 ครั้งจากอีเวนต์เนี่ยหรือ 3-4 ครั้งที่ได้มาเนี่ยยังไงก็ออกแน่นอนนะสำหรับคนที่ดวงดี จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ lucky draw ผมที่สายฟรีเนี่ยไม่ควรพลาดมาลุ้นชิงโชคกันนะผมนะเพียงแค่ login ทุกวันนี้ก็ได้ตั๋วฟรีนะถือว่าชิวๆครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีปืนใหม่อัปเดตมา 2 กระบอกกระบอกแรกเนี่ยก็จะเป็น Maddox กับกระบอกที่2เนี่ยก็จะเป็นตัว Holger 26 ซึ่งในคลิปนี้เราจะมารีวิวเปิดหา Maddox กันก่อนนะ มา 10 ครั้งแรกครับผม ถ้าเกิดเปิดปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ครั้ง 990 CP แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่ามีตั๋วผมกดฟรีเลย มีแอนิเมชันมาให้เหมือนเดิมครับผม ซึ่งแน่นอนว่าครั้งแรกเราจะเปิดดูผมครั้งถัดไปเราก็จะข้ามนะ ประกอบปืนมาเป็น มาเป็นของทองว่ะ Calling Card คือแบบ Calling Card น่ารักมากเลยผม เป็นตัวละครใหม่นะที่มาคราวนี้ผม ครั้งถัดไปมาเป็นโอ้โหกระเป๋า มาเป็น wingsuit เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห มาเป็นปืนนะผม เฮ้ยยังไงโอ้โหของ epic ออกรัวมากครับผมแต่ของซ้ำก็เยอะนะ <laughs> เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเปิดแฟลชแต่ปึ๊บปึ๊บ smoke โอ้โหของทองมาชิ้นเดียวแล้วก็นึกว่า item ไหนที่มันเป็นซ้ำเนี่ย มันก็จะมีการแปลงของผมมาเป็นตั๋วกลับให้ด้วยนะ ครั้งที่2มาชิวๆครับผมสบายๆเป็นระเบิดมาเป็นขวาน อะไรเนี่ยกระเป๋าเฮ้ยกระเป๋า shovel ก็ถือว่าน่ารักดีนะ แปลกดี skin รถATV ผมเฮ้ยเจ้าของทองมาแล้วเป็น Thumper skin ของทั่วไปยังไม่มาของอาจจะเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย rate มันออกดีจริงนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้แกล้งนะผมคือแบบเปิด 20 ครั้งได้แล้ว Maddox ก็ผม skin Legend เนี่ย ออกเร็วอยู่นะ ใครบอกว่า rate แย่ผม อันนี้ยอมรับเลยว่ามันอยู่ที่ดวงของผม แต่ว่าเนี่ยคือพี่ลิงเปิดแค่ 20 ใบเท่านั้นนะผมก็มาแล้วนะในส่วนของตัว Legend นั่นเองผมถือว่า โอ้ ดีมากดีมากเลยผมถือว่า rate ใช้ได้เลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้ผมสายฟรีก็อย่าลืมเข้ามาวัดดวงกันนะ โดยปกติถ้าผมถ้าเกิดในกรณีที่ดวงเกินในดอนี้อัตราส่วนของผมเขาก็บอกไว้ว่าการันตีอาวุธ Legendary ภายในการเปิด 75 ครั้ง ซึ่งเปิด 10 ครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 990ครับผมถ้ากับว่าการันตี 1 กระบอกจะอยู่ที่ 7,425 CP ด้วยกัน อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าดวงเกลือแล้วก็เปิดการันตีนั่นเองนะแล้วก็สำหรับโมเดลของ skin ปืน Maddox Halloween นะผมก็เรียกได้ว่าเป็นสไตล์ที่เป็นซีรีส์ปีศาจนะผมนี้ตอนเปิด cutscene ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีไอคอนแบบเป็นปีศาจปรากฏขึ้นมาแล้วก็ระเบิดมากลายเป็นตัวปืน ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ปืนที่เท่มากครับผมก็ไปดูในส่วนของ gameplay กันนะ โดยสำหรับโมเดลในหน้าต่าง gameplay ผมนี่โอ้โห แสบตาวุบวิบวุบวิบครับผมเป็นซีรีส์ Halloween ที่ดูแบบเป็นสไตล์ cyberpunk มากๆเลยนะ <laughs> ถือว่าสวยงามครับผมตามสไตล์ของปืนสไตล์ Legend นะผมแล้วก็ในส่วนของตัว sight dot การมองเห็นเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าในระดับที่เป็นปืน common ปกติทั่วไปมากๆเลยผมเพราะว่า common ปกติเนี่ยมันจะมีเหมือนกับตัวติ่งยื่นๆมาบังหน้าจออยู่ตรงกลางครับผมอันนี้ก็ช่วยทำให้ยิงระยะกลางระยะไกลได้ดีขึ้น ในเรื่องของ damage นะผมเวลาฆ่าศัตรูได้เนี่ยศัตรูก็จะโดนเหมือนกับปีศาจนะผมปรากฏขึ้นมาบริเวณที่ศัตรูตายแล้วก็จะดึงศพหายไปนะ โดยสำหรับแนวทางการบิวของตัว Maddox ใน patch ใหม่นี้ผมซีซั่น9 ก็จะเป็นตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสายเล่นการ control เป็นหลักครับผมในเรื่องของการเพิ่มระยะความไวกระสุน แล้วก็แอนิเมชันต่างๆ ลำกล้องปืนนะผมเป็นตัวเพิ่มระยะความไวกระสุน พันท้ายเป็น delay เมื่อวิ่งยิงกับแอนิเมชันเมื่อวิ่งยิง Razor ก็ผมก็ใส่เป็นตัว aim ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพราะตัวปืนมีปัญหาเรื่องของแรงส่ายกับในเรื่องของการ control กระสุนเยอะนิดนึง ตัว grip ก็ผมแรงดีแน่นอน แนวตั้งกันตัวกระตุก magazine นะผมก็เป็น mag Type A เพิ่ม magazine เพิ่มมา 18 ลูก แล้วก็ลดเวลา reload 20%นะผมก็จะเป็นเซตที่เล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ โดยสำหรับ gameplay การใช้งานของตัวปืนสำหรับ Maddox นี่ก็จัดได้ว่าเป็นปืนที่อยู่ใน tier กลางๆนะผมไม่ได้เด่นมากแต่ก็ไม่ได้ด้อยมาก ก็เห็นคนแบบจับเรื่อยๆอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงความสวยงามนี่ก็บอกเลยว่า skin ใหม่มันเท่อะ <laughs> เวลาถือเอาไปเล่นนี่ก็มีแต่คนเดินตามว่าผม FC เพียบ ไม่ <laughs> ใช่ FC ธรรมดาผมเราเก็บปืน <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin อีเวนต์ Holloween ในช่วงนี้เลยผมที่พี่ลิงอยากย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สายฟรีก็ผมก็มีโอกาสได้ skin ไปแบบฟรีๆได้โดยเฉพาะ skin ที่อยู่ในคลาส Legend นี่ขนาดว่ายังไม่ถึงช่วงอีเวนต์ครบรอบ 4 ปีเลยผมก็ยังมีโอกาสได้ skin Legend เลยนะพอถึงเมื่อไหร่นี่บอกเลยว่าของแจกเพียบแน่นอน และเพื่อนๆอาจคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับการเปิดกระดานอีเวนต์ Holloween นะผมในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยด้วยโดยเฉพาะสำหรับคนที่เปิดแล้วได้ปืนกันหรือเปล่าครับผมก็ถ้าได้ก็คอมเมนต์บอกพี่ลิงกันด้วยนั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Killer drone on standby. UAV online.
Tango down.
Hunter killer drone deployed.
Targets in sight.
Sentry gun ready for deployment. Our sentry gun has been destroyed.
Targets in sight. Contact with enemy. Target down.
Hunter killer drone on standby. UAV online. Friendly hunter killer drone deployed. Sentry gun ready to deploy.
Enemy in sight.
Sentry gun deployed. UAV recon ready for deployment.
Changing mag. Cover me.
Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone deployed.
Headshot. Target down. Contact with enemy.
Sentry gun ready for deployment.
Enemy in sight.
Sentry gun deployed.
Reloading. Cover me. Watch out! Grenade!
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
Reloading. Cover me.
UAV online.
Contact with enemy.
Hunter killer drone winning standby. Friendly hunter killer drone deployed.
Targets.
Sentry gun ready to deploy.
Contact with enemy.
UAV recon ready for deployment. Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone deployed. UAV online.
Contact with enemy. Targets in sight. Enemy in sight.